เปิดไฟเนี่ย
ระวังแฟเดส
สวัสดีครับ มาเลาะสี่ มาเลาะสี่เลาะสี่
รายการลอสซี่
มาเลาะสี่
ออกเสียงนี่พี่พี่พี่ต่ายออกเสียงครับว่าลอสซี่หน่อยพี่
เลาะสี่
รอสิ
เซ็กซี่เลย
ลอสซี่
ลอสิ
อะไร รายการเราลอสซี่
อืม
ลอสซี่ไม่ใช่ลอสซี่
จะมีคนเข้ามาดูไหมเนี่ย แม่แค่ชื่อรายการกับแม่
น่ากลัว
เออลอสซี่
แค่ซื้อรายการก็ดังแล้วอะ
โอ้คักโอ้แต่รายการของหำหอมเนี่ย
ตอนตอนตอนนี้ฮอตไดแล้วครับไอ
จอดข้างหลังป้ายก็ได้จอดหลังป้ายก็ได้
ตอนนี้เราถึง หลังป้ายตรงไหนพี่
นั่นน่ะป้ายเบียร์ซ่า
เขาจะไม่สอยใช่ไหมเขาจะไม่สอยรถพีเอใช่ไหม
อืมไม่เราก็จอดให้มันเรียงเหมือนเขาซี่
อ๋อคิดว่าจอดตรงนี้
นั่นแหละแล้วก็จอดเทียบิเสาไฟฟ้าไป
เก นเกินเกินไม่ใช่รถที่ไอ้นี่กับพี่เอเมื่อกี้ไม่ใช่รถคันนี้หรอวะ
โอเคครับเราถึง
ไม่ใช่
ใช่
ที่แซงกับพี่เอ
อันนี้รถรถ
เออเนาะเหมือนแจกันมาเลยอะ
อ้ำ เรามาถึงแล้วครับเพลิน
เพลินครับ
อันนี้ร้านเพลินที่
เพลิน
ปักธงชัย
เพลิน
อ่าไม่ใช่เพลินนะ
อืม
เอ๋
ร้านทำหอม
อะไรผม
พี่เอเอลพี่ตาอันนี้เหรอ
เดี๋ยวพี่เอาไป
นี่เวลาเท่าไหร่พี่ ใช่เวลาอันนี้เวลาสาม
นี่ สาม
โอ้โ
ทุ่ม
ทุ่มสามสิบสี่
ห โคตรเร็วอ่ะ
ครับ เรากลัวจะมาไม่ทันสี่ทุ่มเราก็เลยบินมา
อืม
เขาถามผมว่าเหยียบได้เท่าไหร่ผมบอกได้ร้อยหก
อืม
ไอ้อ้ามมึงอ่ะไม่ทันกูแล้ว
ไม่ใช่ร้อยหกสิบนะร้อยหกนี่แหละครับ <laughs> รถผมเหยียบแถวนี้ แต่เราก็ success ใน mission ครับ
ลงฝั่งนี้
นะ
นี่นี่นี่นะฮะมาโม้นี่นี่เวลา ไหนวะ โม้เลยนี่
นี่วันนี้เรา
นี่ฮะเวลา
กล้องอย่าลืมใส่
ประมาณสาม
เราพา
ทุ่ม
ทีมนักร้องเรานะคะวาริตี้นะครับมา รับมาร้องเพลงปกติเราเลยมา เยี่ยมนะครับมาดูพี่เขา
เอากล้องลงไปไหม
ไป
นั่นไงนักร้อง
ไป
เราเลยมาเยี่ยมพี่เขานะครับแล้วก็มาดูทีมงานพอดีพี่เขาอยากให้มา รู้จักกับทีมงานทั้งหมดของเขาด้วยเราก็เลยถือโอกาสมารู้จักพี่ๆเขาเพราะว่า หลักๆเขาก็ คงเป็น ทีมงานของดนตรีที่อยู่กับหอมจนเขาตายแหละผมว่า
<laughs>
นะครับ พอที่คุยกันละเอียดชัดแล้วเขาก็ ชัดเจนว่าอยู่กับเราเนี่ยด้วยความฝันเขาอยากทำให้ความฝันมันสำเร็จ เขาจะเป็นคนมาเติมความฝันให้เรา แล้วเราก็จะเติมความฝันให้เขาอย่างเงี้ยเนี่ยครับแนวหอมหอมเราไม่ได้ใช้เงินเพราะเราไม่มีเงิน เรามีแต่ความฝันครับแล้วความสามารถวัดกันใส่ลงมาเทความสามารถใส่เข้ามา
ใช่ครับ
ในความพิเศษครับแล้วสนุกกับมัน ถ้ามันสำเร็จแล้วมันสนุก เม็ดเงินเกิดขึ้นแน่นอนนะครับนั่นแหละคือความ perfect ที่มีงานที่ไหนที่คุณทำแล้วสนุก มีความสุขแล้วคุณได้เงิน
และและเงิน
มันไม่มี นี่คือสิ่งที่เรากำลังทำจะทำให้มันเกิดขึ้น ก็เป็นกำลังใจให้เราทุกคนให้เราสำเร็จครับผม
ครับ นี่คือเบื้องหลังเหมือนเราถ่ายวิทยาศาสตร์เนาะ
ใช่
ที่แม่งทำการทดลองแล้วแม่งก็ต้องถ่ายไว้อะเออนี่คือต้องนี่ก็ถ่ายไว้กัน
โดนกูขอโทษ
หาเรื่องตัวเนี้ย นี่นี่นี่ร้านเพลินร้านเพลิน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับรายการเลาะซี่ <laughs> วันนี้เรามาทำอะไรวันนี้เรามาทำอะไรนะเอ้ยเรามาดูพี่เป้เออใช่เรามาดูพี่เป้
ดูพี่ชายสุดหล่อเล่นกีตาร์
เดี๋ยวไปดูรีวิวข้างในร้าน <laughs> รีวิวร้านเรา
<laughs>
รสชาติร้านเราที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ
เอ่อไม่รีวิว
<laughs> เฮ้ยมันก็เหมือนกันปะเฮ้ยไม่เหมือนเดี๋ยวเราต้องมาลองนะคะ เพราะที่นี่เราไม่เคยมาเพราะว่า มันจะเป็นคือวันนี้เป็นวันพิเศษที่แบบว่า เป็นการเข้าผับเป็นครั้งแรกเออเดี๋ยวไปดูกันว่า
วันนี้ถิ่นจะไปเลาะซี่คือกัน
จะเป็นยังไง
เลาะผู้บ่าว
ใช่
จะไปซี่ผู้บ่าว
<laughs> โอ้ยไอ
<laughs>
เออลืมเอาของลงช่วย
โอเคครับเดี๋ยวผมช่วยพี่เป้ถือของก่อน